คุณหมอบอกคุณยายข้างบ้านว่าตาไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เสี่ยงที่จะเป็นต้อกระจกแล้ว คุณยายต้องกินผลไม้เยอะๆนะครับยายตกใจยายกลัวจำไม่ได้เลยว่าคุณหมอแนะนำผลไม้อะไรบ้างคุณยายเลยมาถามว่าต้องกินผลไม้อะไรดี ก็ขอแนะนำต่อจากคุณหมอเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับลัดดาวัลย์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะมาแนะนำผลไม้ 6 ชนิด ที่ช่วยบำรุงถนอมสายตา รักษาจอประสาทตาเสื่อม ต้อกระจกด้วยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ลัดดาด้วยนะคะ ดวงตาเป็นอวัยวะที่สำคัญมากเลยนะคะสำหรับคนเราเขาก็เกิดมาพร้อมกับเรา แล้วเขาก็จะพักผ่อนพร้อมกับเรา คงไม่มีใครที่นอนแล้วตาไม่หลับใช่ไหมคะ ด้วยความเสื่อมทั้งอายุทั้งเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ อย่างเช่นเบาหวานนี่ค่ะ หรือเทคโนโลยีสมัยใหม่ เราใช้คอมพิวเตอร์ตลอดเวลา เราใช้โทรศัพท์ตลอดเวลา ก็เลยทำให้ ตาเราค่ะ ใช้งานมาก โอกาสที่จะเสื่อม โอกาสที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับตามีเยอะแยะเลยนะคะ เราคนคงไม่อยากให้ดวงตาตัวเองมืดมิดค่ะ ผลไม้ทั้ง 6 ชนิดที่ลัดดาจะแนะนำนี่แหละค่ะ เป็นผลไม้ที่คัดสรรที่มีวิตามิน A สูงมาก เป็นผลไม้ที่หาได้ ทุกฤดูกาลค่ะ มีกินตลอด ราคาไม่แพง แล้วที่สำคัญก็อร่อยด้วยนะคะ ผลไม้ชนิดที่ 1 ก็คือเสาวรสหรือว่ากระทกลกนะคะ ผลไม้ชนิดนี้เนี่ยค่ะ มีวิตามิน A สูงมาก เป็นผลไม้ที่มีถิ่นกำเนิดจากทวีปแอฟริกาค่ะ เขาจะมีอยู่ 3 สายพันธุ์ คือสีม่วง สีเหลือง แล้วก็สีส้ม แต่ละสีก็จะมีวิตามิน A สูงเช่นกันค่ะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ มีกินได้ทุกฤดูกาล ช่วยป้องกันประสาทตาเสื่อมค่ะ แล้วก็บำรุงสายตาเป็นอย่างดีนะคะ ผลไม้ชนิดที่ 2 ก็คือมะม่วง แต่ก็เป็นมะม่วงสุกนะคะ มะม่วงสุกจะมีวิตามิน A และก็แคโรทีนสูงด้วยนะคะ เขาก็เป็นผลไม้ประจำชาติของอินเดียนะคะ แต่ก็อยู่ในประเทศไทยมีเยอะมากค่ะ อร่อย แล้วก็บำรุงสายตาเราด้วยค่ะ ผลไม้ชนิดที่ 3 ก็คือมะละกอสุกนั่นเองค่ะ มะละกอสุกก็จะมีวิตามิน A สูงมากเช่นกันนะคะ ถิ่นกำเนิดเขาเป็น ผลไม้ที่มาจาก อเมริกากลางค่ะ มีทานได้ตลอดทั้งปีเลยใช่ไหมนะคะ ผลไม้ชนิดที่ 4 ก็คือแคนตาลูปนั่นเองค่ะ แคนตาลูปเป็นผลไม้ที่มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอินเดียนะคะ แคนตาลูปจะมีวิตามิน A สูงเช่นกันค่ะ เขาจะมีคุณสมบัติในการช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆในเวลากลางคืนได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ป้องกันจอประสาทตาเสื่อมด้วยค่ะ ผลไม้ชนิดที่ 5 ก็คืออะโวคาโดค่ะอะโวคาโดเขามีถิ่นกำเนิดมาจาก อเมริกานะคะ ซึ่งจังหวัดแรกที่มาปลูกก็คือจังหวัดน่านนะคะอะโวคาโดก็มีวิตามิน A สูงค่ะ อะโวคาโดช่วยให้สายตาเรานะคะมีประสิทธิภาพในการมองเห็นได้ชัดเจนมีคุณภาพเลยค่ะ ผลไม้ชนิดที่ 6 นะคะ ชนิดสุดท้ายที่ลัดดาแนะนำก็คือ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นั่นเองค่ะ ตัวนี้เราจะหาทานยากหน่อยนะคะ แต่ก็จะมีบางฤดูกาลแค่นั้น แต่ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ แถวทางยุโรปก็จะมีเยอะมากใช่ไหมนะคะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นี่นะคะเขาจะมีวิตามิน A สูง และก็ยังมีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารช่วยดูแลไม่ให้สายตาเสื่อม ช่วยให้การมองเห็นได้ชัดเจนป้องกันต้อกระจกได้ด้วยนะคะ รู้อย่างนี้แล้วก็หาซื้อทานกันเลยนะคะ ผลไม้ที่หาได้ง่ายแล้วก็มีประโยชน์สูงสุด ในการรักษาดูแลดวงตาเราค่ะ เพื่อไม่ให้ประสาทตาเราเสื่อม กระจกตาเราเสื่อมเป็นต้อกระจกนะคะ ซึ่งถ้าเราทานผลไม้พวกนี้ไม่ใช่ว่าเฉพาะมีวิตามิน A นะคะเขามีวิตามินอื่นด้วยแต่ลัดดาเน้นๆหามาให้ก็คือวิตามิน A ค่ะ เพื่อจะดูแล ให้ถูกทางผลไม้ที่ให้ประโยชน์ บำรุงสายตาเราค่ะ ค่ะหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยากให้ลัดดานำมาเล่าสู่กันฟัง ก็เชิญเม้มไว้ข้างล่างคลิปนี้เลยนะคะลัดดาก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกทีค่ะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ